สวัสดีค่ะ ชื่อมนค่ะ อายุ 45 ปี เป็นโรคเกี่ยวกับไวรัสตับอักเสบ B ตอนนั้นที่ตรวจเจอ เพราะว่าเจอจากการตรวจสุขภาพประจำปีของบริษัท อ่อนเพลีย นอนไม่ค่อยหลับ แล้วก็มีเจ็บชายโครงฝั่งนี้ค่ะ นิดนึง ตอนนั้นอาการยังไม่แสดงเยอะ ก็พอผลตรวจจากบริษัทออกมาก็รู้สึกไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่ ก็เลยไปตรวจกับโรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่ง คุณหมอเขาระบุว่าเราเป็นไวรัสตับอักเสบบี ก็คือเป็นกลุ่มที่อาจจะเป็นนะคะ คุณหมอก็ไม่ได้แนะนำให้ทานยาอะไรเป็นพิเศษ แล้วเราก็กลับมา แล้วเราก็ลองมา search หาใน Facebook ดู ก็ไปเจอเพจหนึ่งชื่อเพจเลซิติน เนี่ยค่ะ แล้วก็เราก็ยังไม่ตัดสินใจซื้อนะคะ แล้วก็ดูไปสักระยะหนึ่งประมาณ 3-4 เดือนนะคะ ก็เลยตัดสินใจว่าลองทักเข้าไปดูดีกว่า ก็เลยทักไปหาข้อมูลเพิ่มเติม น้องแอดมินเขาก็แนะนำดีนะคะ เขาก็เลยแนะนำให้ทานเลซิตินตัวนี้ค่ะ ก็เลยลองซื้อมาทานดู ทานไปสักระยะหนึ่ง เริ่มทานเมื่อปลายปีที่แล้วอะค่ะ ก็ประมาณสักน่าจะได้สัก 3-4 เดือน ก็รู้สึกดีขึ้นนะคะ อาการอ่อนเพลียก็หายไป นอนหลับสบาย แล้วก็ไม่มีอาการอืดท้อง ทานข้าวได้เป็นปกติค่ะ อาการเจ็บชายโครงก็ไม่มี ก็รู้สึกดีอะค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณเลซิตินเพจนี้ด้วยนะคะ ไม่เชื่อเพื่อนๆหรือว่าพี่ๆลองทักมาหาแอดมินดูก็ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ